นะครับ
วันนี้ที่โรงเรียนบ้านกรูดหนองสำครับ
เราทำในเรื่องของศูนย์เรียนรู้ขึ้นมานะครับ
คณะ connext
ศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาเริ่มจากเกษตรก่อน
ED นะครับ
ถามว่าเกษตรทำไมต้องทำเกษตรก่อน
หลายส่วย
นะครับไม่อยากให้มองว่าเกษตรทำเพื่อที่จะปลูกผักเข้าโรงอาหาร
งานนะครับองค์กร มาร่วม ชมกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านกรูดหนองสำ
แต่ตรงนี้แหละก็คือจุดเริ่มต้นของ
เมืองลีงโมเดลนะครับ
ศูนย์เรียนรู้
ศูนย์เรียนรู้
ให้กับเด็ก
นะครับ
และก็ให้กับผู้ปกครองด้วย
ประจำตำบลเมืองลีงนะครับโรงเรียนบ้านกรูดหนองสำนะครับ
นะครับเด็กได้บูรณาการเรียนการสอนการบูรณาการการเรียนการสอนขึ้นอยู่กับแต่ละโรงเรียนเก่งไม่เก่ง นะครับ work ไม่ work บางโรงเรียนเขามองทะลุ นี่คือเครื่องมือที่จะให้โรงเรียนใช้สำหรับการพัฒนาการเรียนการสอนในโรงเรียน นั่นคือวิธีการมันเพราะนั้นเขาก็ บูรณาการเรียนการสอนวิชานั้นวิชานี้ก็ว่าเข้ากัน แล้วผู้ปกครองก็ได้เข้ามาร่วมและเข้ามาเรียนรู้นะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราหวังว่า ตัวนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับนักเรียนด้วยให้กับคนในชุมชนด้วย แล้วก็ต่อยอดไปถึงว่า เราจะมี กองทุน อันนี้เพิ่งจบแค่เกษตรเท่านั้นเองโรงเรียนนี้ เพราะฉะนั้นต่อไปกิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมเรื่องของการสร้างให้เด็กได้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของธุรกิจโดยเราจะมีกองทุนตั้งขึ้นให้ นะครับ เด็กจะเรียนรู้อะไรกองทุนตรงนี้จะเปิดโอกาสให้เด็กได้ยืมไป ครูต้องช่วยกับผู้ปกครองก็ต้องช่วย ปราชญ์ในหมู่บ้าน หรือนักวิชาการหรือคนมีความรู้นะครับ ก็ดึงมาช่วยเพื่อที่จะให้ความรู้กับเด็ก ได้นำออกไปเรียนรู้กับมันนะครับ อันนั้นก็คือกระบวนการของเด็กของเรียนรู้ของเด็ก ต่อยอดด้วยการ นะครับ ให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถเดินเข้ามาที่นี่แล้วเอาที่นี่เนี่ยไปทำที่บ้านได้
ครับ วันนี้
นะครับ โดยเราก็จะมีเรื่องของกองทุนขึ้นมาในโรงเรียนนี้
คณะกลุ่ม connext
เป็น กองทุนให้
ED นะครับมา
ได้มีโอกาส
ดูงานที่โรงเรียนบ้านกรูดหนองสำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต
กองทุน
ในโรงเรียนขนาดเล็กชุมชน โดยโรงเรียนบ้านกรูดหนองสำอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ที่บ้านคนนะ นะครับกระบวนการนี้ก็
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มาชม
แล้ว ช่วยมองได้ด้วย
กิจกรรมบ้านเรานะครับ โดย การดำเนินการของ โรงเรียนและเด็กและเยาวชนครูและผู้ปกครอง ร่วมทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ติดตามผลงานของท่านได้ที่ Facebook เมืองลีงโมเดลนะครับ และ YouTube เมืองลีงโมเดล ครับ
ด้วยอันนั้นคือแนวคิด
ได้ตลอดครับ
ทำให้โรงเรียน เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาให้สู่ชุมชน